ฝากคุณยายเพิ่มทรัพย์ด้วยนะคะนี่แกมาวันนี้แกมาด้วยนะคะหนึ่งบ้านนะคะป้อนไม่ทันนะคะ ใจเย็นๆไม่กินกล้วยแม่จะกินแตง รู้ป่ะ ไม่กินกล้วยจะกินแตง กราบขอบพระคุณคุณแม่พนมพรนะคะเมตตาลูกสาวนะคะป๋องแป๋งนะคะขอบพระคุณนะคะคุณแม่จ๋าอ่ะ
เรียก
ปอกไม่ทัน อันนี้คุณยายพังเพิ่มทรัพย์คุณยายหันหน้ามาทางนี้นี่แม่แม่อยู่ทางนี้คุณยายมาแต่เช้าเลยนะคะคุณยายพังเพิ่มทรัพย์นะคะ
ดีมาก
ฝากคุณยายด้วยนะคะคุณแม่ แกชื่อช้างแกชื่อพังเพิ่มทรัพย์นะคะอยู่กับหลานน้อยเป็นคนไล่ให้ ไล่ว่าแค่เสาร์อาทิตย์มั้ง เพราะหลานไปโรงเรียน แกอยู่กับหลาน หลานสาวตอนนั้นเราก็ไลฟ์ ซื้อโทรศัพท์ให้น้องแล้วก็ให้น้องไลฟ์สดเนาะเมื่อก่อนน้องไม่มีช่อง ก็เลยไลฟ์สดนะคะให้คุณแม่นะคะ
แต่ไม่มีแม่
คุณแม่ก็เมตตาซื้อโทรศัพท์ให้น้องแล้วก็ให้น้องเปิดช่องไลฟ์สด
เอาไปหรอก
น้องเป่งไม่กินกล้วย <laughs> ไม่โยนนะ กินแม่เขาจะกินแตงก่อน
จ้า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 
คุณแม่บอกว่าต้องกินนะไม่กินแม่ไม่โยนนะกินกินนะคะแม่จะเลือกเอาแตงโมก่อน
กินแล้วจ้ากินแล้ว
ช้างอยากกินหวานหวานเนาะหวานหวานเย็นเย็น นะสมนึกมาแล้ว สมนึกเจอยายเปิงนะยายเปิงเป็นแดนเซอร์เป็นนักร้องยายร้องเพลงให้คุณแม่ฟังก่อนเร็วแนะนำตัวก่อนคุณยาย
เอ้ยแนะนำตัวสวัสดีครับคุณว่า
คุณยาย
สวัสดีจ้
สวัสดี
ร้องเพลงคุณยายร้องเพลง
า แม่ทุกท่าน ยายชื่อนางเปิงนามสกุลโยนก
โอ้โหบอกชื่อนามสกุลด้วย
จ้า หลานชื่ออางุ่น
<laughs>
เป็นเด็กเลี้ยงช้างจ้าคุณแม่จ๋าขอให้คุณแม่ทุกท่าน
เออ
โปรดเมตตาปราณีน้องเพิ่มทรัพย์ด้วยนะจ๊ะคุณแม่ ขอบคุณค่ะ
เออจ่าจะเริ่มก็
ร้องเพลงว่ายาย
อ่อนโอนเลย
ยายร้องเพลงว่ายาย ยายเปิดตัวด้วยการร้องเพลงให้คุณแม่ฟังหน่อยแล้ว
ไอ้ลองซิจะบอก
<laughs>
ฮะ เอ๊ะไป
ที่ตรงไหน
เจ้าแล้วกันอยู่เรื่องความหอย
ไหนต้อง
ก็จอง
เรื่องว่ากันลองหอย
น้อง
ฮะ
ต้องกิน
ปะละชิมเลยไปแจ้งแล้ว
ไปก่อนไม่มีแล้วลูกไม่มีแล้ว
บอเบ๊ปอกให้อีกว่าแม่ทิ้งว่างรีบไหมรีบไหม รีบไหม
รีบ
เออไปเออไม่เป็นไรแม่จะให้ปอกอีก
หอยโอแมนผู้ใดเป็นเมียอบตบ้านนี่แหละค่ะเป็นผู้นำหมู่บ้าน
ยายปะแกปองกัดเตะ
ให้เคยบอก
เออไปกันแล้วนะ แป๊บหนึ่ง
ครับ คุณยาย
แล้ววันนั้นเนี่ยสงกรานต์นั่งรถเมียคุณเล่คุณเล่
สวัสดีค่ะ ช่องพังน้องเพิ่มทรัพย์ค่ะฝากกดติดตามด้วยนะค
ฮะ
หนูเป็นช้าง
ะ
น้องเพิ่มทรัพย์อยู่ตรงไหนเอ่ยหนู
ใช่ไหม
อยู่หนองบัว
ก่อนหน้านี้น้องก็ไม่มีช่องเนาะพอดีปอปอก็ไปไลฟ์ให้คุณแม่นะคะช่วยซื้อโทรศัพท์ให้น้องแล้วก็น้องก็ไลฟ์สดสามารถแบบว่า
เหรอ อืม โอ้ยดีจังเลย
จะได้มีรายได้เนาะแบบช่วยเหลือครอบครัวอะไรอย่างนี้ก่อนหน้านี้เขาไม่มี
อืม
ปีนี้
ช่องไม่มีอะไรเลยไม่มีโทรศัพท์เลย
สงกรานต์ประมาณไหมนี่
อืม
ทีนี้เราก็เลยเป็นสะพานบุญช่วยให้คุณแม่
และ
FC หลายๆท่านซื้อโทรศัพท์ให้น้องแล้วก็ไลฟ์สดเปิดช่องไลฟ์สดตอนนี้ก็มีรายได้แบบว่าสามารถเลี้ยงครอบครัวได้
โอ้แสดงว่า ปีนี้คิวยาว
ตอนนี้มีคนติดตามยังเท่าไหร่
เนาะ คนติดตาม
เท่าไรหรอกค่ะ
เท่าไหร่แล้วลูก น้องร้องเพลงเพราะมากเลยนะ
เดี๋ยวพี่ให้พี่ตั้มไปไลฟ์ให้ไหมไปดันช่องให้ไหม
จะได้ดันช่องให้เอาร้องเพลงสักท่อนหนึ่งสิลูกเอาน้องร้องเพลง
เออ สักเพลงหนึ่งลูก
น้องร้องเพลงเพราะ มาเลยไม่ต้องอายลูก
ไม่ต้องอายลูกไม่ต้องอาย
ของเรา
เออนี่
เสียงคนลือกันแลกสาวว่าหนูเป็นเมียชาว
อะไร
พวกทหาร
กะโลบูกะโลบู
ฝรั่งก็แล้วแต่เขา
เอ๊ะ
เฮานี่มี
กูลาเว้ยกูลาไอ้พี่ตัวลูก
สตังเขาบอกโอ้อีหยังก็พากัน
รวมเนี่ย
แม่ท่านไหนจะเปย์เสื้อได้นะคะเสื้อเป็น
ว่าหัวไป หันมาฟังตัวฉันสิมาเล่าที่ฉันเป็นเมียชาวมาด้วยความจำใจ
เปย์เสื้อนะคะแจกเสื้อ
ย้อนความลำบากข้าวปลามันแพงหลายสิให้เห็นละจังได้พ่อแม่เพิ่นท่าอยู่
200คะแนนพี่ตั้มให้ไป พี่ตั้มให้200คะแนน
ทางนู้นเงียบทางนี้ทางนี้บ้านทางมาร้องเพลงเลยๆใครอยากได้คะแนน
เอ๊ะบอกเอา
คุณตาร้องเพลงเก่งนะ
ไอเดี๋ยว พี่ น้องชื่ออะไรลูก
ชื่อองุ่น
รู้แล้วค่ะชื่อน้ององุ่นค่ะ
ชื่อช่องอะไร
พังน้องเพิ่มทรัพย์ค่ะ
พังน้องเพิ่มทรัพย์
ค่ะ
เดี๋ยว อันนี้พี่ตั้มคนรักช้างนะ จะให้พี่ตั้มไปช่วยไลฟ์ขายผลไม้ไหมจะได้ดันช่องให้
ได้
ค่ะ
แม่ขายผลไม้ตอนกี่โมง
สี
หนูขายทุกวันไหนลูก
่
4 โมงเย็น
เสาร์อาทิตย์
ทุกสุดสอง
ขายทุกวันสิลูกขายทุกวันสิ
น้องไปเรียน
อ๋อน้องไปเรียน
อันนี้ปิดเทอมจะขายทุกวันเลยปิดเทอมแล้ว
อ๋อแต่ยังน้องยังไม่ปิด
ปิดแล้ว
ปิดแล้ว
เริ่มขายทุกวันแล้ว
เริ่มขายทุกวันแต่แม่ยัง
เริ่มขายทุกวัน
ไลฟ์ไม่ได้เอง ต้องอาศัยหลาน
หลานยายไม่รู้อะไรหรอก
เหรอ
มองโทรศัพท์
ยายต้องใส่ทูพีเต้นรู้ไหม เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อเนี่ย นะน้องเพิ่มทรัพย์เดี๋ยวยังไงก็ พิกัดอ่ะพี่ตั้มไม่รู้อ่ะ
ค่อยเข้าไปดูค่อยเข้าไปดูวันนี้ตอน
วันไหนไลฟ์วันไหนไลฟ์หนูต้องแจ้งพี่มาพี่จะได้ไปช่วยไลฟ์ไง วันไหนไลฟ์อ่ะ
หาเบอร์ให้พี่ตั้มเขาอะไรเสร็จจากนี้ก็หาเบอร์ให้พี่ตั้ม
ไอเทเน่า
เอามีไลน์ไหมหนูมีไลน์ไหมลูก
มีค่ะ
น้ำบวกไลน์พี่ตั้มมาลูก เวลาที่เราไม่ไป ไม่ได้ไปไลฟ์อ่ะเนาะ เพราะเราก็อยากช่วยทุกเชือกนะครับที่เขามีช่องไม่มีช่องนะครับก็ ทุกวันนี้ก็ไปไลฟ์อยู่หลายช่องอยู่
ก็ช่อง
โอ้ย
เต็ม
ก่อนนะ
รถยังเหลือ
อ่ะลูกอ่ะ ID บอก ID นะ เออ เพิ่มแล้วใช่ไหม
เราก็ขายอยู่แล้ว
เออถ้าหนูไลฟ์แล้วหนูก็บอกพี่แล้วกันส่งพิกัดมาลูก
อันนี้จะ200
เมื่อกี้200
นี่ก็จะช่วยก็ดูไปจะไหล
หนูมีเลขบัญชีไหมลูกพี่ตั้มโอนให้200ลูก นะ โอนให้ยายคนละ
คุณเหลือไม่มีช่องนะครับคุณเหลือ มีแต่ช่องมากในหัวใจ
ใครจะช่วยสนับสนุนพี่กวานน้องกวานเอาแจ้งมานะ อ๋อบ้านนี้มีน้องนึกหัวนะ
ก้อนทองไม่มีช่อง
อ้าวนี่ไม่มีช่องดิไม่มีช่อง ไม่มีช่อง
ชื่อก้อนทอง
อ๋อไม่มีช่องแล้วพ่ออยู่ตรงไหนอ่ะ
โอ้บ้านผมอยู่ติดป่า
เหรอ
ลงสายทอง
แล้วผมจะไปไลฟ์ได้ไหมอ่ะ เออถ้าไม่มีช่องเนี่ยผมไปช่วยไลฟ์ได้อยู่นะผมไปช่วยไลฟ์ได้อยู่นะ เลขบัญชีอะไรลูก
ธกส
อ๋อธกส
ธกส
งานธกสคือธนาคาร อ๋อธกสนี่
ธนาคารธกส
เลขบัญชีอะไรครับ
0122
0122
62
62
878 9
878แล้วอะไรนะ
619
619โอ้ นางผิงใช่ไหม
นางเปิงโยนก
อ๋อนางเปิงโยนก อ้าวนะนี่ช่วยน้องไปนะ เพราะว่าพี่หนูนะ เดี๋ยวบ้านนี้ร้องเพลงเพราะอ้าวครับ โอเค เดี๋ยววันไหนไลฟ์หนู ทักพี่มาแล้วกันพี่ไปช่วยไลฟ์ที่บ้านให้ ตอนนี้ก็ไปบ้าน ช่วยบ้านจำปาเขาร้ายหนึ่งหลังแล้วก็ ป่าปู่คำแก้วแล้วก็ยังมีเมแก ก็ไปช่วยเขาไลฟ์อยู่เนี่ยแล้วก็ เราไปช่วยเขาไลฟ์นะอันไหนใครที่เขาไม่ค่อยนั่นก็ไปช่วยเขาขายผลไม้ครับ ไม่ได้คิดตังค์นะไม่ต้องเสียตังค์ให้ผมนะ ไม่ต้องเสียตังค์ไม่ต้องมาพิธีรีตองอะไรกับผมเลยสบายเลย
ขอบคุณมาก
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
การ
จำปาทักมาแล้วเดี๋ยวผมจะไปกับจำปาแล้วเนี่ย